สวัสดีครับ ผมวิทย์มหาชนนะครับ นี่คือรายการแซ่บสยามครับ ช่วงนี้นะครับ ผมจะพาท่านมากินอาหารอร่อยๆนะครับ ที่ร้านครัวปลาเขื่อนนะครับ ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านครัวปลาเขื่อนนะครับสำหรับคุณอ้อนครับผม
สวัสดีค่ะ
อาหารที่นี่เราจะเน้นเป็นอาหารประเภทไหนครับ
ก็จะเน้นปลาแม่น้ำนะคะ หรือไม่ก็เป็นพวกกุ้งแม่น้ำ จะเน้นหลักๆเลยเป็นปลาแม่น้ำอะ
อย่างที่เราเห็นตอนนี้นี่เป็นอาหารเมนูนี้คืออะไรครับ
ก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาแดงนะคะ
ปลาแดง
เรียงลำดับลงมาก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผา ต่อมาเด็กที่จะชอบสั่งทานกันมากๆก็จะเป็นเนี่ยค่ะทอดมันกุ้งค่ะ แล้วก็จะมีปลาคังลวกจิ้ม แกงส้มชะอมกุ้ง และที่เด็ดเลยขาดไม่ได้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้นค่ะ
เรามีสูตรเด็ดยังไงครับ ของต้มยำกุ้งที่นี่นะครับ
อยากรู้กันใช่ไหมคะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราตามไปดูที่ในครัวกันเลย
ครับผม โอเคครับ นี่คืออาหารที่เด็ดของร้านเลยนะครับ ใครมาที่ต้องทาน แซ่บสยาม
Okay. Okay.
โอ้โห วันนี้ก็พุงกลางอีกวันแล้วนะครับผมวันนี้หลังจากที่เราแซ่บกันจนพุงกลางแล้วนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากบกของหนังสือ Weekend Guide นะครับคุณตุ๊กครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับที่นี่อาหารแซ่บไหมครับ
แซ่บมาก แซ่บ
อือหือ
สยาม
ใครมาที่นี่ ต้องบอกเลยว่า ไม่แซ่บเราไม่มานะครับ ที่ไหนแซ่บเราไปที่นั่นนะครับ แซ่บสยามครับ
เส้นทางของเรานะคะ ตรงไปทางน้ำตกวังตะไคร้อยู่ขวามือก่อนถึงน้ำตกวังตะไคร้ค่ะ หรือไม่ก็อยู่ติดภูเขางามรีสอร์ทนะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด ติดต่อมาที่อ้อนเลยค่ะ
แซ่บสยามแน่แน่แน่ตกนะตกนะไม่แน่